วันนี้มีโอกาสมาส่งสินค้าที่อะโกรเอาท์เลท ณ อุทยานการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นที่จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรของนักศึกษาและบุคคลทั่วไป เปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา มีสินค้าการเกษตรมากมายหลายอย่าง วันนี้ก็ไปส่งส้มโอบ้านแทน นำมาจำหน่ายที่นี่ ราคาบ่แพง พืชผลทางการเกษตรมีหลายอย่าง มีผักปลอดสาร มีผลผลิตจากนักศึกษาคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมากมาย หลายอย่าง ท่านมาท่านก็จะได้สินค้าที่ท่านต้องการ ซึ่งเก็บไว้ในตู้แช่เย็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งจากฟาร์มผึ้งพีรพันธ์จำหน่ายที่นี่ด้วย และน้ำผึ้งยี่ห้ออื่นๆอีกมากมาย ภายในมีสินค้าหลากหลาย โดยบรรจุไว้ในตู้เย็นตู้แช่แข็งต่างๆ ทำให้สินค้านั้นมีคุณภาพ เข้ามาภายในอะโกรเอาท์เลทและท่านจะเห็นว่าท่านต้องการหยังก็มีเกือบครบทุกอย่าง ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง ผักหมี่ซี่ซัก เครื่องปรุงต่างๆ เข้ามาในอะโกรเอาท์เลทท่านจะได้เครื่องปรุงไปพร้อมกับอาหารสด แช่แข็ง อาหารหลากหลายอย่าง ทั้งมีอาหารแช่แข็ง มีพืชผลทางการเกษตรจากนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มาฝากวางจำหน่ายหรือท่านใดอยากมาพักผ่อน ประหยัดแอร์จากที่บ้าน ภายในอะโกเอาท์เลทนี่ก็มีที่นั่งทำงาน ทานกาแฟสด เครื่องดื่มไว้คอยบริการทุกท่านด้วย ท่านสามารถมานั่งทำงาน มีโต๊ะทำงานให้พร้อม มีที่นั่งทานกาแฟ ชิลๆ เปิดแอร์เย็นจ้วยจ้วย อาโกเอาเลทเป็นที่เหมาะที่ท่านจะมาใช้บริการ ทั้งอาหารสด พืชผักผลไม้ และมานั่งทานกาแฟ จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาแวะชม แวะช็อป มาซื้อสินค้าได้ที่อาโกเอาเลท อุทยานการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น อาโกเอาเลทมองจากภายนอกเหมือนน้อยๆ แต่พอเขามากว้างขวาง มีขายกาแฟสดเครื่องดื่มต่างๆ ขอเชิญชวนท่านใดที่ยังบ่เคยมาซื้อสินค้าในอาโกเอาเลทก็เชิญเด้อค่ะ มีสินค้าหลากหลายมากมาย อีหลีอีหลอกะดอกะเดีย